สวัสดีครับ ผมครูแค้มจากโรงเรียนสอนขับรถพัฒนาการขับขี่ระยองนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมมีคลิปวิดีโอที่จะ มา ไขข้อสงสัยนะครับสำหรับคนที่ ต้องการที่จะทำใบขับขี่ในชนิดต่างๆนะครับ มาแนะนำให้ ได้รู้กันนะครับว่า ในโรงเรียนแต่ละโรงเรียนเนี่ยครับมันมี หลักสูตรที่ เราจะเรียนเนี่ย เป็นหลักสูตรอะไรบ้างนะครับ แล้วเราต้องเรียนกี่วัน เรียนกี่ชั่วโมง อบรมยังไงสอบแบบไหนนะครับ สำหรับโรงเรียนของเรานะครับ โรงเรียนสอนขับรถพัฒนาการขับขี่ระยอง ก็เราเปิดอยู่ทั้งหมด สาม สี่ หลักสูตรด้วยกันนะครับ สี่ หลักสูตรด้วยกันนะครับ หลักสูตรที่หนึ่งที่ผมจะมาพูดให้ฟังก็คือเป็นหลักสูตรรถจักรยานยนต์นะครับ สำหรับหลักสูตรรถจักรยานยนต์นี้นะครับ เราจะเรียน ทั้งหมด สิบห้า ชั่วโมงนะครับ สิบห้า ชั่วโมงนี้ประกอบด้วยอะไรบ้าง เราจะเรียนปฏิบัติ สิบ ชั่วโมง แล้วก็อบรมอีก ห้า ชั่วโมงนะครับ ทีนี้หลักสูตรที่สองเป็นหลักสูตรรถยนต์นะครับ หลักสูตรรถยนต์ ก็มีหลักสูตร สิบห้า ชั่วโมงเช่นกันนะครับ เรียน สิบ ชั่วโมง อบรมอีก ห้า ชั่วโมง ซึ่งหลักสูตรรถยนต์เนี่ยจะประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ หลักสูตรรถยนต์เราจะแบ่งเป็นแบบนี้ครับ หลักสูตรรถยนต์เราจะเรียน สาม ชั่วโมงแรก สาม ชั่วโมงแรกนั้นเป็นชั่วโมงความรู้เบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับการขับรถยนต์ การตรวจเช็คเครื่องยนต์ วิธีการขับเบื้องต้น อะไรประมาณนี้นะครับ อีก สี่ ชั่วโมง อีก สี่ ชั่วโมงเราจะเป็นการ สอบไอฝึกขับในท่าฝึกต่างๆนะครับ อีก สาม ชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยเป็นชั่วโมงออกถนนจริงนะครับ ออกถนนจริงทั้งหมด สาม ชั่วโมง อันนี้คือหลักสูตรของรถยนต์นะครับ หลักสูตรต่อมาเป็นหลักสูตร ใบขับขี่รถบทบสองทสองนะครับ หลักสูตรรถทสองบสองเนี่ย จะเรียนทั้งหมด สามสิบ ชั่วโมงนะครับ สามสิบ ชั่วโมงประกอบด้วยอะไรบ้าง สิบ ชั่วโมงแรกนะครับ เป็นท่าฝึกต่างๆอยู่ในสนาม สิบ ชั่วโมงที่สองนะครับ เป็น หลักสูตรออกขับถนนจริงนะครับ แล้วก็ สิบ ชั่วโมงสุดท้าย สิบ ชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยจะ อบรมนะครับ อบรม เรียนปฏิบัติทั้งหมด เรียนปฏิบัติทั้งอยู่ในโรงเรียนและอยู่นอกโรงเรียนทั้งหมด ยี่สิบ แล้วก็อบรมอีก สิบ ชั่วโมงเป็น สามสิบ ชั่วโมงนะครับ ทีนี้มันมีเพิ่มมาอีกหลักสูตรหนึ่งครับ ที่ ผู้เรียนจะต้องเอ่อผู้เรียนต้องการใบขับขี่รถเอ่อใบขับขี่รถชนิดที่สองเนี่ยรถสาธารณะเนี่ยครับสำหรับคนที่สำหรับคนที่สนใจ ขับรถไปแล้วแต่ ยังไม่มีใบขับขี่รถยนต์เลย แต่เราต้องการทำใบขับขี่ทสองเลยได้ไหม ได้นะครับ แต่เราต้องมาเรียนและอบรมที่โรงเรียนเนี่ยทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ชั่วโมง นะครับ สี่สิบเอ็ด ชั่วโมง สี่สิบเอ็ด ชั่วโมงเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างครับ เราเรียนปฏิบัติทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมง แล้วก็อบรมอีก สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อันนี้เป็น ประเภทแบบแบบที่สองนะครับสำหรับผู้ที่ ยังไม่มีใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลนะครับ ที่ต้องการใบ อนุญาตทสอง โอเคเนาะทีนี้หลักสูตร ต่อมานะครับ เป็นหลักสูตรบสามทสามนะครับ หลักสูตรทสามบสามเนี่ย เราเรียนกี่ชั่วโมง เราเรียนทั้งหมด ยี่สิบหก ชั่วโมงนะครับ ยี่สิบหก ชั่วโมงประกอบด้วยอะไรบ้าง เรียนปฏิบัตินะครับ ยี่สิบ แล้วก็อบรมอีก หก ชั่วโมง นะครับ ทั้งสี่หลักสูตรเนี้นะครับ เราเรียนปฏิบัติแล้วก็อบรมที่โรงเรียน แล้วก็สอบปฏิบัติและสอบทฤษฎีที่โรงเรียนได้เลย พอเสร็จสิ้นขบวนการ พอเสร็จสิ้นขบวนการนะครับ ทางโรงเรียนจะออกเป็นหนังสือรับรองให้ เพื่อให้ผู้เข้าเรียนเนี่ย นำไปถ่ายบัตรที่ ขนส่งได้เลยนะครับ หลายๆคนสงสัยอีกอย่างหนึ่งว่า เอ๊ะบสองกับทสองเนี่ยคำว่าบกับทเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง คำว่าบกับทนะครับ บเนี่ยครับ เราสามารถขับรถได้แต่ป้ายขาวนะครับ ป้ายเหลืองยังไม่ได้ ถ้าอยากจะขับรถป้ายเหลืองคือเราต้องมีใบขับขี่ทเท่านั้นนะครับ ประเภทท โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับสำหรับการเรียนรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ที่หลักสูตรที่โรงเรียนสอนขับรถทุกที่เขาเปิดสอนกันนะครับ และมีอีกอย่างหนึ่งก็คือหลักสูตรอบรม อบรมนะครับ เราจะเปิดเป็นอบรมต่อใบอนุญาตขับรถนะครับ มีอะไรบ้างใบถ้าเราจะต่อใบอนุญาตขับรถจักรยานยนต์เนี่ยเราจะต้องอบรมอยู่หนึ่งชั่วโมงนะครับ พออบรมเสร็จทางโรงเรียนก็จะ ออกเป็นหนังสือรับรองให้ โอเคเนาะถ้ารถยนต์นะครับ เราจะอบรมหนึ่งชั่วโมงเช่นกัน แต่ถ้าเป็นทสองทสามเนี่ยเราจะอบรม สองชั่วโมงนะครับ อันนี้คือหลักสูตรอบรมที่ ทางโรงเรียนเราเปิดนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ โรงเรียนสอนขับรถพัฒนาการขับขี่ระยองนะครับ ยินดีนะครับ ให้บริการและก็ให้คำปรึกษา เกี่ยวกับใบขับขี่ต่างๆ และสุดท้ายนี้นะครับ ก่อนจะ ส่งท้ายนะครับ ก็เดี๋ยวผมอยากจะฝากเตือนทุกๆท่านนะครับ ที่สนใจในการทำใบขับขี่ แต่ไม่มีเวลา หลายท่านหลายคนเลยครับ ที่ลูกค้าหรือนักเรียนที่มาเรียนกับ ผมเนี่ยโดนหลอกมาหลายคนนะครับ โดนหลอกนะทีนี้คือไปเห็นอยู่ตาม Facebook อยู่ตามเพจอะไรต่างๆ ที่รับทำใบขับขี่ออนไลน์ โดยที่ ไม่ต้องสอบอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งไม่มีจริงนะครับ <coughs> ไม่มีจริง กฎระเบียบของกรมขนส่งของโรงเรียนเนี่ยครับแน่นอนอยู่แล้วถ้าใบขับขี่ของแท้เนี่ยผู้ที่จะขอรับใบขับขี่เนี่ยครับ จะต้อง ไปถ่ายบัตรที่ขนส่งเท่านั้นนะครับถ้าเราไม่ได้ไปถ่ายบัตรขนส่งหรือเขาอาจจะแนะนำมาว่าอ่ะผมไปสอบให้อะไรนู่นนี่ไม่มีไม่ไม่มีไม่เป็นความจริงนะครับ และมีโทษตามกฎหมายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังที่ ผมปฏิบัติหน้าที่การสอนขับรถมานี่ก็เห็นหลายๆคนนะครับซึ่งโดนหลอก ไม่อยากจะให้ทุกท่านได้เจอเหตุการณ์อย่างนั้นนะครับ เขาอาจจะส่งใบขับขี่มาให้เราอะไรประมาณนี้ให้เราคิดไว้ก่อนเลยนะครับเป็นใบขับขี่ปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคเนาะอาจจะไขข้อสงสัยต่างๆนะครับซึ่งเชื่อใจและมั่นใจได้เลยนะครับที่เป็นโรงเรียนสอนขับรถไม่ใช่ว่าเราตั้งขึ้นมาโดยผิดกฎหมายนะครับ ซึ่งโรงเรียนสอนขับรถเนี่ยทุกโรงเรียนเลยครับต้องได้รับการรับรองจาก กรมขนส่งทางบกและก็กระทรวงศึกษาธิการด้วย นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ ท่านใดสงสัยหรืออยากจะ สมัครเรียนหรือสอบถามค่าเรียนต่างๆก็เดี๋ยวคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบทุกอย่างเลยนะครับ ก็พอมีความรู้นะครับเกี่ยวกับ การขับขี่และการใบผู้ที่จะมาเรียนขับรถและก็ผู้ที่จะ ขอใบรับขอรับใบอนุญาตขับรถใหม่นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวยังไงก็ ข้อมูลนี้นะครับอาจจะเป็นอาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับพวกเราฝากกดติดตาม คลิปไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเผื่อมันเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นๆถัดไปนะครับขอบคุณครับ